คณะศิลปศาสตร์เป็นคณะที่สร้างให้บัณฑิตมีความเชี่ยวชาญด้านภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ และด้านบริการ สามารถนำไปปรับใช้ในสังคมไทยในภาคส่วนต่างๆ ได้ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมถึงการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประกอบใช้เพื่อการพัฒนาในสังคมไทยต่อไป โดยคณะของเราเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 3 หลักสูตรด้วยกัน ดังนี้ 1. ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ เป็นหลักสูตรที่โดดเด่นด้านการประยุกต์ใช้นวัตกรรมแบบบูรณาการกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พัฒนาหลักสูตรขึ้นเพื่อรองรับการผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจด้านการท่องเที่ยวและการบริการในยุคเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม 2. ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ให้ความสำคัญกับทักษะภาษา ทฤษฎี และการประยุกต์ใช้ภาษาอังกฤษในบริบทที่หลากหลาย เพื่อการเป็นพลเมืองโลก และมีโลกทัศน์และวิสัยทัศน์ที่ทันสมัย เข้าใจและยอมรับความแตกต่างในสังคม สามารถทำงานด้านภาษาได้ในทุกสาขาอาชีพ 3. ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น เป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์นักศึกษาได้อย่างแน่นอน นักศึกษาจะได้รับโอกาสไปทำงานและเพิ่มพูนประสบการณ์ ณ ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงประเทศคู่ค้าของญี่ปุ่นได้อีกด้วย ซึ่งปัจจุบันมีศิษย์เก่าที่ไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นทุกปี อีกทั้งหลักสูตรยังมีความร่วมมือหลากหลายด้านกับสถานศึกษาและสถานประกอบการในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย